ปีนี้ก็ครบสามปีแล้วโยม ที่อาตมานี่มาแสดงธรรม เพื่อให้คนบางคนศึกษาไปนำ แต่ว่ามันก็มีคนบางคน มึงจะออกมาพูดทำไม เป็นพระทำไมมายุ่งกับเรื่องชาวบ้าน มายุ่งกับโลกโซเชียล มันก็บ่ได้เสียหายเด้ แสดงธรรมผ่านนี่มันไปได้ไกล เป็นพระต้องปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้ ห้ามทำอย่างโน้นอย่างนี้ เออ เพิ่นออกมาเว้า ศึกษาธรรมจนว่าเมาธรรมโยม เห็นทุกสิ่งทุกอย่างผิดเบิด คันพระรูปนั้นเว้าบ่ได้ดังใจ ปฏิบัติบ่ได้ดังใจ กะด่า ไอ้โลน ไอ้ห่า ไอ้เหี้ย มึงอยู่วัดไหนวะ กูจะเอาไฟไปเผากุฏิมึง ก็มี อาตมาเจอมาแล้ว คนศึกษาธรรมอีหลีนี่โยม ฟังอาตมาไว้เด้อ บ่มักก็แค่เลื่อนผ่าน หนึ่ง ปฏิบัติตนปฏิบัติตัวของเจ้าของให้ดีก็พอ เฮาบ่สามารถไปห้ามกรรมคนนั้นคนนี้ได้ เฮาบ่สามารถที่สิไปบอกให้พระรูปนั้นรูปนี้ปฏิบัตินำเจ้าของได้ เพิ่นเฮ็ดผิด มันก็กรรมของเพิ่น เอาตัวเจ้าของให้มันดีก็พอ เจ้าของแฮ่งไปด่าเพิ่นก็ทุกข์ใจเจ้าของเอง ตกนรกเอง